สวัสดีครับ เรื่องเล่าหลอนตอนข่าวร้าย เรื่องราวสุดหลอนของชายคนหนึ่งที่พบว่าตัวเองกำลังตกเป็นเป้าหมายของฆาตกรต่อเนื่องที่กำลังหลบหนี ผ่านข้อความลึกลับในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ก่อนจะไปรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเรื่องเล่าหลอนนะครับ ฟังเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เหตุการณ์นี้เริ่มขึ้นเมื่อประมาณสี่สัปดาห์ที่แล้ว ผมสมัครสมาชิกรับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นทางไปรษณีย์ เพราะชอบติดตามข่าวสารบ้านเมือง ระหว่างรับประทานอาหารเช้า ทุกวันพฤหัสในช่วงสิบปีที่ผ่านมา นี่คือกิจวัตรประจำวันของผม จนกระทั่งวันหนึ่ง หนังสือพิมพ์มาถึงล่าช้าไปหนึ่งวัน ผมรู้สึกหัวเสียนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก ผมแค่อดอ่านในเช้าวันพฤหัส และมาอ่านในวันศุกร์แทน ข่าวหน้าหนึ่งเป็นเรื่องของฆาตกรต่อเนื่องคลุ้มคลั่ง หลบหนีออกจากเรือนจำความมั่นคงสูงสุดที่ตั้งอยู่บริเวณชานเมือง ซึ่งเป็นของเมืองข้างเคียง เรื่องนี้ทำให้ผมรู้สึกกังวลเล็กน้อย แต่ผมก็เชื่อว่าเขาจะถูกจับได้อย่างรวดเร็ว ฆาตกรต่อเนื่องที่คลุ้มคลั่งคงจะเป็นที่สังเกตเห็นได้ง่ายในเมืองที่เงียบสงบแบบนี้ สัปดาห์ถัดมาก็เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันอีก หนังสือพิมพ์ไม่มาส่งในวันพฤหัส ผมโทรหาคนส่งหนังสือพิมพ์และเขาก็ยืนยันว่าได้ส่งมาแล้ว ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้แปลกประหลาดและตัดสินใจรอจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าหนังสือพิมพ์ก็มาส่งจริงๆ ขณะที่ผมอ่านหนังสือพิมพ์ ผมสังเกตเห็นว่ามีคำบางคำถูกวงไว้ตลอดทั้งฉบับ พวกมันดูไม่ค่อยมีความหมายอะไร ผมและจดทุกคำที่ถูกวงในหนังสือพิมพ์ไว้ คำเหล่านั้นอ่านว่า คุณ ขอบคุณ บ้าน อาศัยอยู่ เรื่องนี้ทำให้ผมงุนงง ผมเริ่มสงสัยว่าอาจมีใครสักคนกำลังทำลายหนังสือพิมพ์ของผม และผมก็นึกขึ้นได้ว่านี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้หนังสือพิมพ์มาช้า มีคนเอาหนังสือพิมพ์ไปจากหน้าบ้านผม วงกลมคำสุ่มๆแล้วเอามาคืนในวันถัดไป มันคงเป็นความคิดแกล้งของไอ้เด็กเกเรสักคน สัปดาห์หน้าผมจะต้องจับตัวไอ้เด็กเกเรนั่นให้ได้ ในเช้าวันพฤหัส ผมตื่นเช้ากว่าปกติมากและคอยเฝ้าดูจากหน้าต่างห้องนอน รอจนถึงแปดโมงครึ่งซึ่งเป็นเวลาที่หนังสือพิมพ์มักจะมาถึง เมื่อนาฬิกาของผมชี้บอกเวลาแปดโมงครึ่ง ก็ยังไม่มีวี่แววว่าหนังสือพิมพ์จะมา แต่ความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแตกในห้องครัว ผมรีบวิ่งลงบันไดไปด้วยความสงสัยว่าอาจเป็นฝีมือของเด็กเกเรคนนั้น แต่สิ่งที่ผมพบก็คือหน้าต่างถูกลมพัดเปิดออก และทำให้แจกันบนขอบหน้าต่างตกลงมาแตก แต่วันนี้ไม่มีลมพัดแรงเลยนะ มันเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ ผมวิ่งออกไปที่สนามหญ้าหน้าบ้าน แต่หนังสือพิมพ์หายไปแล้ว และผมยังเห็นรถของคนส่งหนังสือพิมพ์ขับผ่านไปตามถนน ผมควรจะโทรแจ้งตำรวจตอนนั้นเลย แต่ด้วยความโง่ของผมเอง ผมตัดสินใจรอจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อพยายามจับตัวเด็กคนนั้นให้ได้ ผมคอยเฝ้าดูจากหน้าต่างห้องนอน สามารถมองเห็นสนามหญ้าหน้าบ้านและถนนด้านนอกได้เกือบทั้งหมด ถ้าเขาเข้ามาใกล้ผมจะต้องเห็นแน่ๆ แต่ประมาณ แปดโมงสามสิบห้า ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างถูกสอดผ่านช่องจดหมายที่ชั้นล่าง ผมพลาดเขาไปได้ยังไงกัน ผมนั่งลงรับประทานอาหารเช้าตามปกติและเปิดหนังสือพิมพ์ คราวนี้มีคำที่ถูกวงไว้มากขึ้น เฉพาะในหน้าแรกเท่านั้น คำเหล่านั้นอ่านว่า ขอโทษสำหรับการบุกรุกไม่สามารถให้คุณเห็นฉัน ข้อความในหน้าที่สองอ่านว่า จะเชือดคุณเหมือนปลา หน้าที่สามไม่มีอะไร และไม่มีคำที่ถูกวงกลมในส่วนที่เหลือของหนังสือพิมพ์ แต่เขียนไว้ในปริศนาอักษรไขว้ว่า ขอพระเจ้าโปรดเมตตาข้าด้วยเถิด ณ จุดนั้นผมโทรแจ้งตำรวจ นี่ไม่ใช่การแกล้งกันเล่นอีกต่อไปแล้ว ผมถูกข่มขู่ ผมเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้พวกเขาฟัง รวมถึงข้อความต่างๆและที่อยู่ของผม ขณะที่ผมนั่งอยู่ที่โต๊ะ ไม่ขยับเขยื้อน ผมคิดว่าผมเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนผ่านนอกหน้าต่าง ผมตัวแข็งค้างไปชั่วขณะ ที่รู้สึกเหมือนเป็นชั่วนิรันดร์ จากนั้นผมก็หยิบค้อนมาถือเป็นอาวุธ แล้วเสี่ยงออกไปข้างนอก ไม่มีใครอยู่ที่นั่น อย่างไรก็ตามผมยกค้อนขึ้น มือที่ถือมันสั่นเทาหลังจากผ่านไปสักพัก ผมก็กลับเข้าบ้าน ความกลัวยังไม่จางหาย แต่ผมก็กลัวเกินกว่าที่จะอยู่นอกบ้านนานกว่านี้ เมื่อตำรวจมาถึง พวกเขาค้นบ้านของผมจากบนลงล่าง พวกเขาบอกผมว่าข้อความที่ถูกวงกลมเหล่านี้เป็นลายเซ็นประจำตัวของฆาตกรต่อเนื่อง ที่หลบหนีออกมาเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ตำรวจพบชายคนนั้นซ่อนตัวอยู่ในห้องนอนของผมพร้อมกับมีดทำครัว กำลังรอเวลาที่ผมจะขึ้นไปเตรียมตัวออกไปทำงาน เขากำลังจะฆ่าผม การค้นบ้านของผมเพิ่มเติม เผยให้เห็นว่าเขาได้อาศัยอยู่ในห้องใต้หลังคาของผม และจากคำให้การของเพื่อนบ้าน เล่าว่าเขาจะปีนออกจากหน้าต่างห้องใต้หลังคา คว้าหนังสือพิมพ์แล้วปีนกลับขึ้นไป ก่อนจะโยนมันลงมาในวันถัดไป แม้ว่าทุกอย่างจะจบลงแล้ว แต่ผมก็ยังคงนอนไม่หลับเมื่อรู้ว่าตัวเองเกือบจะถูกฆาตกรรม มันทำให้ผมรู้สึกโล่งใจบ้างที่ได้เห็นหนังสือพิมพ์ถูกส่งมาในวันพฤหัสของสัปดาห์ถัดมา ผมนำมันเข้าบ้านและเริ่มอ่าน ผมหยุดชะงักและจ้องมองพาดหัวข่าว รู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น ข่าวเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจับกุมฆาตกรต่อเนื่อง แต่เขาได้สังหารเจ้าหน้าที่ที่คุมตัวเขาและหลบหนีไปอีกครั้ง ผมพลิกไปหน้าที่สอง และพบว่ามีคำว่า ขอโทษ เขียนด้วยปากกาสีดำตัวใหญ่มหึมา ปกคลุมทั้งหน้า เป็นแบบนี้ในทุกหน้า ยกเว้นหน้าสุดท้าย ที่มีภาพวาดบ้านของผม และรูปคนถือมีดยืนอยู่ตรงประตูหลังบ้าน ทันใดนั้น ก็มีเสียงเคาะที่ประตูหลังบ้าน เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องข่าวร้าย ถ้าเพื่อนๆชอบ creepypasta แบบนี้ หรือชอบเรื่องแบบไหน มาคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามช่องเรื่องเล่าหลอนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ